สอง อธิบายพุทธคุณบทว่า สัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ทรงได้พระนามว่า พระสัมมาสัมพุทโธ เพราะตรัสรู้ธรรมทั้งปวงโดยถูกต้องและด้วยพระองค์เอง จริงอย่างนั้น เพราะพระผู้มีพระภาคนั้น ตรัสรู้โดยถูกต้องและด้วยพระองค์เอง ซึ่งธรรมทั้งปวง คือ หนึ่ง ตรัสรู้ธรรมที่ควรรู้ยิ่ง โดยความเป็นธรรมที่ควรรู้ยิ่ง สอง ตรัสรู้ธรรมที่ควรกำหนดรู้ โดยความเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ สาม ตรัสรู้ธรรมที่ควรละ โดยความเป็นธรรมที่ควรละ สี่ ตรัสรู้ธรรมที่ควรทำให้แจ้ง โดยความเป็นธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ห้า ตรัสรู้ธรรมที่ควรทำให้เกิด โดยความเป็นธรรมที่ควรทำให้เกิด ด้วยเหตุนั้นแหละ พระองค์จึงตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ สิ่งที่ควรรู้ยิ่ง เราได้รู้ยิ่งแล้ว สิ่งที่ควรทำให้เกิด เราก็ทำให้เกิดแล้ว และสิ่งที่ควรละ เราก็ละได้แล้ว เพราะเหตุนั้น เราจึงเป็นพุทธะ อีกอย่างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ตรัสรู้ซึ่งธรรมทั้งปวงโดยถูกต้องและด้วยพระองค์เอง แม้โดยการยกขึ้นทีละบทอย่างนี้ว่า จักขุเป็นทุกขสัจ ตัณหาในภพก่อนอันทำจักขุนั้นให้เกิด โดยความเป็นมูลเหตุของจักขุนั้นเป็นสมุทัยสัจ ความให้เกิดแห่งจักขุและเหตุแห่งจักขุ ทั้งสองนั้นเป็นนิโรธสัจ ข้อปฏิบัติที่เป็นเหตุให้รู้นิโรธเป็นมรรคสัจ ในโสตะ คานะ ชิวหา กายะ และมนะ ก็มีวิธีการเหมือนกันนี้ บัณฑิตพึงประกอบหมวดธรรมต่อไปนี้ โดยวิธีการนี้นั่นแหละ คือ หนึ่ง อายตนะหกมีรูปเป็นต้น สอง หมวดวิญญาณหกมีจักขุวิญญาณเป็นต้น สาม ผัสสะหกมีจักขุสัมผัสเป็นต้น สี่ เวทนาหกมีจักขุสัมผัสสชาเวทนาเป็นต้น ห้า สัญญาหกมีรูปสัญญาเป็นต้น หก เจตนาหก มีรูปสัญเจตนาเป็นต้น เจ็ด หมวดตัณหาหก มีรูปตัณหาเป็นต้น แปด วิตกหก มีรูปวิตกเป็นต้น เก้า วิจารหก มีรูปวิจารเป็นต้น สิบ ขันธ์ห้า มีรูปขันธ์เป็นต้น สิบเอ็ด กสิณสิบ สิบสอง อสุภะสิบ สิบสาม อนุสติสิบ สิบสี่ สัญญาสิบ มีอุทุมาตกะสัญญาเป็นต้น สิบห้า อาการสามสิบสอง มีผมเป็นต้น สิบหก อายตนะสิบสอง สิบเจ็ด ธาตุสิบแปด สิบแปด ภพเก้า มีกามภพเป็นต้น สิบเก้า ฌานสี่ มีปฐมฌานเป็นต้น ยี่สิบ อัปปมัญญาสี่ มีเมตตาภาวนาเป็นต้น ยี่สิบเอ็ด อรูปสมาบัติสี่ มีอากาสานัญจายตนะเป็นต้น ยี่สิบสอง องค์แห่งปฏิจจสมุปบาท โดยปฏิโลมมีชรามรณะเป็นต้น โดยอนุโลมมีอวิชชาเป็นต้น ในชรามรณะเป็นต้นนั้น มีการประกอบทีละบทดังต่อไปนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ตรัสรู้ คือตรัสรู้ตามสมควร ได้แก่ แทงตลอดซึ่งธรรมทั้งปวงโดยถูกต้องและด้วยพระองค์เอง โดยการยกขึ้นทีละบทอย่างนี้ว่า ชรามรณะเป็นทุกขสัจ ชาติเป็นสมุทัยสัจ การสลัดออกเสียได้ ซึ่งชรามรณะ และเหตุเกิดแห่งชรามรณะ แม้ทั้งสองนั้นเป็นนิโรธสัจ ข้อปฏิบัติที่เป็นเหตุให้รู้นิโรธ เป็นมรรคสัจ